สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ วันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรู ผู้หลงผิดไปเชื่อคำยุยงของพระเทวทัต จนเป็นเหตุให้ต้องปลงพระชนม์พระราชบิดาของพระองค์เอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมและรับฟังได้เลยครับ พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารกับพระนางโกศลเทวี ในอรรถกถาสุมังคลวิลาสินีกล่าวไว้ว่า ขณะที่พระนางโกศลเทวีทรงพระครรภ์นั้น ทรงมีความปรารถนาใคร่ที่จะดื่มพระโลหิตของพระราชสวามี พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบ จึงทรงกรีดพระพาหารองเอาโลหิตให้พระนางดื่ม จากนั้นรับสั่งให้พราหมณ์มาทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พราหมณ์ทูลว่าต่อไปพระโอรสในครรภ์จะปลงพระชนม์พระบิดา พระนางโกศลเทวีทรงทราบคำทำนาย จึงดำริที่จะทำลายพระโอรสในครรภ์ แต่พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบเสียก่อนจึงได้เสด็จไปห้าม มิให้พระนางกระทำการดังกล่าวได้ พระโอรสในครรภ์ได้นามว่าอชาตศัตรู ครั้นอชาตศัตรูเจริญวัย พระเทวทัตซึ่งบังเกิดความริษยาในลาภสักการะของพระพุทธองค์และบรรดาสงฆ์สาวก จึงดำริที่จะหาผู้ที่สามารถทำให้ตนบังเกิดลาภสักการะเช่นนั้นได้บ้าง ดำริว่าอชาตศัตรูพอที่จะเป็นที่พึ่งได้ เพราะยังเป็นเด็กหนุ่มไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี พระเทวทัตจึงแสดงฤทธิ์ของตนให้อชาตศัตรูประจักษ์ อชาตศัตรูหลงเชื่อยอมบำรุงพระเทวทัตต่อมา ครั้นสำเร็จตามประสงค์ พระเทวทัตก็บังเกิดความคิดต่อไปว่าจะตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง จึงเข้าไปหาอชาตศัตรู ยุยงให้ปลงพระชนม์พระราชบิดา และตั้งตนเป็นกษัตริย์ ส่วนตัวเองจะปลงพระชนม์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าเช่นกัน อชาตศัตรูหลงเชื่อคำยุยงของพระเทวทัต วันหนึ่งจึงพกอาวุธซ่อนไว้ในฉลองพระองค์ เข้าไปเฝ้าพระราชบิดายังตำหนักชั้นใน เหล่ามหาดเล็กเห็นกิริยาพิรุธ จึงได้ใช้พระราชอำนาจของพระราชาในการตรวจค้นพระวรกาย พบอาวุธซุกซ่อนอยู่ จึงนำไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร กราบทูลให้ทรงทราบ เมื่อพระราชบิดาสอบถาม อชาตศัตรูตอบว่า เพราะตนเองต้องการขึ้นครองราชสมบัติ พระเจ้าพิมพิสารทรงยินยอมสละราชสมบัติให้แก่พระราชโอรส อชาตศัตรูรีบกลับไปบอกพระเทวทัต พระเทวทัตกล่าวต่อไปว่าเหตุใดจึงไม่ปลงพระชนม์พระราชบิดาเสียทันที อชาตศัตรูจึงมีรับสั่งให้นำพระราชบิดาไปจำขัง ประสงค์จะทรมานด้วยการให้อดพระกยาหารจนสิ้นพระชนม์ไปเอง สั่งห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปเฝ้าโดยเด็ดขาด เว้นแต่พระราชมารดาเพียงพระองค์เดียว ระยะแรกที่พระนางโกศลเทวีเข้าไปเฝ้า พระนางจะนำพระกยาหารไปให้พระเจ้าพิมพิสารเสวยทุกครั้ง อชาตศัตรูทราบก็สั่งห้าม พระนางจึงซ่อนพระกยาหารไว้ในมวยผมบ้าง ในฉลองพระบาทของพระนางบ้าง ครั้นอชาตศัตรูทราบก็ห้าม ในที่สุดพระเทวีทรงบดพระกยาหารจนละเอียด แล้วนำมาทาทั่วพระวรกายของพระนาง พระเจ้าพิมพิสารทรงใช้ลิ้นของพระองค์เลียพระกยาหารจากพระวรกายของพระนาง จึงทำให้ดำรงพระชนชีพอยู่ได้ อชาตศัตรูสงสัยว่าเหตุใดพระราชบิดาจึงยังไม่สวรรคต ครั้นตรวจสอบได้ความจริงก็สั่งห้ามไม่ให้พระราชมารดาไปเข้าเฝ้าอีกต่อไป พระเจ้าพิมพิสารเมื่อไม่สามารถเสวยพระกยาหารได้ ก็ทรงเดินจงกรม เสวยสุขอันประกอบด้วยมรรคผลตามนัยยะแห่งคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะพระองค์ได้บรรลุโสดาบันแล้ว จึงทรงดำรงตนอยู่ได้ พระวรกายกลับมาเปล่งปลั่งยิ่งขึ้น ครั้นอชาตศัตรูทราบว่าพระราชบิดายังทรงพระชนอยู่อีก จึงสั่งให้ใช้มีดเฉือนหนังพระบาท และใช้เกลือทา เพื่อมิให้เสด็จพระราชดำเนินอีกต่อไป พระเจ้าพิมพิสารทรงเกิดเวทนาอย่างแรงกล้า ทรงข่มเวทนานั้นด้วยการเจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ หลังจากทุกข์ทรมานอยู่ไม่นาน พระเจ้าพิมพิสารก็เสด็จสวรรคต ในวันเดียวกับที่พระเจ้าพิมพิสารสวรรคต โอรสของพระเจ้าอชาตศัตรูก็ประสูติ เหล่าอำมาตย์ข้าราชบริพารไปทูลความเรื่องพระโอรสประสูติก่อน พระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบ บังเกิดความรักใคร่ในโอรสยิ่งนัก จึงคิดได้ว่าพระราชบิดาเราก็คงมีความรักเราเช่นเดียวกัน จึงสั่งให้เจ้าพนักงานไปปลดปล่อยพระราชบิดาให้ออกจากที่คุมขัง เหล่าอำมาตย์ได้ทูลว่าพระราชบิดาเสด็จสวรรคตในเวลาเดียวกันกับที่พระราชโอรสประสูตินั่นเอง พระเจ้าอชาตศัตรูเสียพระทัยมาก ต่อมาไม่นานพระนางโกศลเทวีก็สิ้นพระชนม์ตามไป ด้วยความตรอมพระทัยที่ต้องสูญเสียพระราชสวามีโดยการกระทำของโอรสตน นับตั้งแต่ปลงพระชนม์พระราชบิดาแล้ว พระราชาอชาตศัตรูก็ไม่สามารถบรรทมหลับได้เลย ทั้งกลางวันและกลางคืนมีแต่ความร้อนพระราชหฤทัย เสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ไปยังอัมพวันของหมอชีวกะโกมารภัจโปรดให้หมอชีวกะโกมารภัจพาพระองค์ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งประทับอยู่ณชีวกัมพวนาราม เมื่อได้พบกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาสั่งสอนแด่พระเจ้าอชาตศัตรู พระเจ้าอชาตศัตรูมีพระทัยยินดียิ่งนักในภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจบแล้วจึงลุกจากอาสนะถวายบังคมลา ทรงกระทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับไปยังพระราชนิเวศ หลังจากพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จกลับไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับเหล่าภิกษุในที่ประชุมนั้นว่า พระราชาผู้นี้ถูกขจัดเสียแล้ว หากเธอมิได้ปลงพระชนชีพพระราชบิดาผู้ทรงธรรม เป็นพระราชาโดยธรรมแล้ว ธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน จักเกิดแก่พระองค์ ณ ที่ประทับที่นี้ทีเดียว หากพระเจ้าอชาตศัตรูมิได้ปลงพระชนชีพพระบิดา จะได้บรรลุโสดาบัน ณ ที่ประทับบนอาสนะนั้น แต่เพราะพระองค์คบมิตรชั่ว จึงประกอบกรรมอันหนัก เมื่อสิ้นพระชนม์ไปแล้ว พระองค์จะไปบังเกิดในโลหะกุมภีนรก ตกอยู่ในเบื้องต่ำสามหมื่นปี ถึงพื้นเบื้องล่างแล้วผุดขึ้นมาเบื้องบนอีกสามหมื่นปี หลังจากที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ พระเจ้าอชาตศัตรูก็บรรทมหลับ อยู่อย่างเป็นสุข มีพระทัยเบิกบาน พระเจ้าอชาตศัตรูทรงกระทำสักการะใหญ่แด่พระรัตนตรัย โดยเป็นพุทธมามกะที่ประกอบด้วยศรัทธาอย่างไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เป็นกำลังอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาในการกระทำสังคายนาครั้งแรก หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานไปแล้วสี่เดือน ที่ถ้ำสัตบัญ เขาเวภาระ กรุงราชคฤห์ แต่กฎแห่งกรรมก็ยังคงเป็นกฎแห่งกรรม ไม่ยอมละเว้นผู้ใด หลังพุทธปรินิพพานในปีที่แปดแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูก็ครองราชย์ต่อมาอีกยี่สิบสี่ปี จึงถูกพระราชโอรสคือเจ้าชายอุทัยพัฒน์ทำปิตุฆาต เวลานั้นแคว้นโกศลและแคว้นวัชชีสูญเสียอำนาจตกเป็นของมคธ มคธเป็นใหญ่ในชมพูทวีป อุทัยพัฒน์ครองราชย์แล้วย้ายเมืองหลวงไปปาตลีบุตร พุทธศักราชที่เจ็ดสิบสอง กษัตริย์ราชวงศ์นี้ก็ทำปิตุฆาต คือฆ่าพระราชบิดาแย่งชิงราชสมบัติ ต่อกันมาอีกห้ารัชกาล จนราษฎรทนไม่ไหว พร้อมใจกันปลงพระชนชีพนาคทาส กษัตริย์องค์ที่ห้า แล้วก็สถาปนาสุสุนาคอำมาตย์ขึ้นเป็นกษัตริย์ ถือว่าสิ้นสุดราชวงศ์ปิตุฆาตที่เริ่มจากพระเจ้าอชาตศัตรูแต่เพียงนั้น สนับสนุนการจัดทำคลิปโดย เพจธรรมะประกัน เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน ประกันชีวิตจะช่วยให้ผ่านความไม่แน่นอนไปได้อย่างมั่นคง ดูแลโดยตัวแทนคุณภาพจากบริษัท เอ ไอ เอ สนใจติดต่อ